ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแฮนด์จับโชคนะครับ รีวิววิธีการใส่นะครับผม ตามคอมเมนต์ที่ขอมา ว่าใส่แล้วจะติดไหม ติดถังไหม ล็อกคอได้หรือเปล่า และตัดหูไฟเลี้ยวหรือเปล่า เราจะมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ขนาดแฮนด์ก็ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ เห็นเนาะ ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับผม อย่าสั่งผิดนะ สี่สิบเจ็ด มิล ตัวแฮนด์ก็จะประมาณนี้ เนี่ย ขนาดมันจะกดลงหน่อย นะ มันจะไม่ได้ตรงดิ่งขนาดนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่เลยนะครับ
ก็โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ถอดชุดโคมหน้า แล้วก็ชุดแฮนด์ออกเลยนะครับ แล้วก็ถอดชุดเรือนใหม่ ถอดหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถอดเสร็จ ส่วนใครที่อยากจะถอดตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ก็จะมีเบอร์สิบสี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ต่อมาก็ใส่แฮนด์เลยนะครับ ก่อนจะใส่ก็ต้องเอาแฮนด์ไปเจาะรูก่อนนะครับผม เจาะรูเพื่อล็อกกับประกับคันเร่งเรานะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย มันจะล็อกพอดีนะครับ ก่อนใส่ต้องโหลดก่อนนะครับ โหลดให้เท่าตัวนี้เลยนะครับ แต่ของผมโหลดสามนิ้วนะครับ ก็จะเตี้ยหน่อย ใส่เข้าไปเลย เวลาเรากดลงมันจะชนพอดีนะครับ เอาตัวนี้เป็นเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ล็อกเลยนะครับผมสองข้างเลยนะครับ จะชนพอดี โอเค นี่นะครับเจาะรู เพื่อจะมาล็อกกับ เนี่ย ตัวเดือยเล็กๆตัวนี้ เพื่อให้มันเข้ากับรูตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่แล้วเวลาเรา ขยับหมุนมันอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่หมุนนะครับนี่ฝั่งขวานะครับขวาก็เจาะนะครับ สังเกตนะครับว่า หูไฟเลี้ยวเรา มันจะชนกับตัวแฮนด์นะครับ ซึ่ง มันจะไม่สามารถใส่ เนี่ยใส่ตัวนี้ได้ เนี่ยดูนะครับเนี่ย มันจะชน เนี่ยมันชนเห็นไหม ปกติได้ตัดนะครับ เขาจะตัดตรงนี้ทิ้งเลย เวลาจะทำเดิมก็คือทำลำบากนะครับ เนี่ยนี่คือน็อตเดิมนะครับ เห็นไหมน็อตเดิมมันจะสั้นนะครับผม วิธีแก้นะครับ ให้เปลี่ยนน็อตนะครับผมน็อต เอาตัวเท่านี้เลยนะครับยาวๆอย่างนี้เลย นี่คือน็อตเดิมนะครับ นี่คือน็อตที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วเราจะไม่ได้ตัดหูไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ก่อนจะใส่ก็ต้องมี บูทรองนะครับใครไม่มีบูทก็ ใช้น็อตเหมือนผมก็ได้นะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ น็อต เนี่ย น็อตตัวเมีย เรามาใส่กัน สายไฟเก็บให้ดีเลยนะครับ สังเกตไหมครับ ว่าหูไฟเลี้ยวเรามันจะ ยื่นออกมานะครับ มันจะมีระยะให้เราใส่ไฟเลี้ยวเดิมได้นะครับไฟเลี้ยวเดิมน่าจะใส่ใส่ลำบากนะครับผม แนะนำให้เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ผมจะใช้ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ มันจะใส่ได้ หรือใครใส่ตัวเล็กกว่านี้ยิ่งดีครับ โอเค พอเราลองเสร็จมันจะยื่นออกมานะครับ สองข้างเลยนะครับ ไม่มีไฟไม่มีแสง ก็ยังมีช่องให้พอใส่ไฟเลี้ยวได้นะครับ ส่วนปัญหา ปัญหาที่ต้องเจอนะครับ ปัญหาที่ต้องเจอก็คือ ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้ามันจะกดลง ก็คือเราใส่โคมเข้าไป หน้ามันจะทิ่มลงข้างทิ่มลงข้างล่างนะครับ เวลาเราขี่กลางคืนมันจะไฟเรามันจะทิ่มลงทิ่มลงพื้นนะครับ แต่ผมมีวิธีแก้ครับ เราแก้ไปแล้วเหมือนไฟ standard เลยครับ ไฟจะยิงตรงเลย เดี๋ยวเราใส่ ใส่ไฟเลี้ยวก่อนนะครับ โอเค ง่ายๆครับผม ทำเองที่บ้านได้ครับ สังเกตว่าหน้ามันจะทิ่มลงนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ เหล็กรูนะครับผม เพื่อนๆ ก็คือเราจะมา เขาเรียกยังไงนะ เรียกว่าเราจะมาเสริม คางมันนะครับ เสริมคาง ให้มันยืดออกมาข้างหน้านะครับ ใช้เหล็กรูนะครับ นี่คือวิธี วิธีที่จะทำให้ไฟเรา เป็นปกตินะครับ คือต้องใส่ตัวนี้นะครับ ลองไปทำดูครับ ดัดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับ หน้ามันก็จะเชิดหน่อยนะครับผม นะ หน้ามันจะเชิดนะครับ คือนี่คือวิธีการแก้นะครับ พอของเราก็ต้องโหลดหน้าลง พอโหลดไฟมันก็จะ ดิ่งลงใช่ไหมครับ วิธีแก้เราก็ เนี่ยลองตัวนี้นะครับผม เหล็กรูครับ เห็นไหม โอเค ลองเหล็กรูนะครับผม หน้าก็จะเชิดนะครับ เวลาขี่ไฟก็ปกติครับ แต่เวลาทำก็ ต้องคอยปรับไฟด้วยนะครับ ต้องคอยดัด คอยดัดว่า มันจะพอดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องลองเองนะครับ ผมก็ของผมมันพอดีนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ส่วนที่ถามมานะครับ ว่า โหลดโหลดกี่นิ้วนะครับผม ตัวนี้ผมโหลดสามนิ้วนะครับ ส่วนอีกถามว่า ล็อกคอได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่ล็อกคอนะครับ ข้างซ้ายนะครับได้ครับ ข้างขวาครับ ได้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวก็ออกปกตินะครับซ้ายขวา โดยใช้งานได้นะครับ แล้วถามว่าเวลาเลี้ยวติดถังไหมนะครับ ติดนะครับ ติดอยู่แล้วครับถังไม่ต้องห่วงครับติดอยู่แล้ว ส่วนมากก็ไม่ได้ขี่ไม่ได้เลี้ยวขนาดนั้นนะครับ เวลาเลี้ยวก็มือ มือเราก็จะชนพอดีครับ โอเคครับ เผื่อบางคนถามนะครับ ว่าโหลดสามนิ้ว โหลดสามนิ้วแล้ว เวลาโชคทำงานอ่ะ น่าจะโดนกับบังโคลนไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู ไม่โดนนะครับผม